ตอนนี้นะครับเชื่อว่าใครก็ตามที่ทำ online เนี่ยสองสามปีขึ้นไปคงจะรู้สึกตัวเหมือนกันว่าเฮ้ยการเก็บลูกค้าเก่าไว้นะครับในที่ที่ปลอดภัย แล้วเราสามารถสร้างยอดขายซ้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่าต้นทุนในการหาลูกค้าใหม่ มันมากกว่าการสร้างยอดขายจากลูกค้าเก่า แต่ตอนนี้ต้นทุนในการหาลูกค้าใหม่มันดีขึ้นสูงจนเราแทบไม่รู้เลยว่ามันจะไปสิ้นสุดตรงไหน ดังนั้นคลิปนี้จะมาบอกว่าทำไมการเก็บลูกค้าใน LINE Official Account จึงคุ้มค่าในเชิงยอดขายมากที่สุดฮะอันดับแรกไม่ว่าคุณจะ broadcast หรือทักแชทเป็นร้อยนะครับคุณก็ไม่โดนบล็อกคุณอาจจะลองเข้าไปในเพจก็ไล่ส่งข้อความลูกค้าหลากหลายสิบคนหรือว่าใน Instagram ก็ตาม ถ้าคุณทำซ้ำกันในจำนวนมากๆหลายสิบครั้งในเวลาใกล้เคียงกัน คุณจะถูกบล็อกในที่สุดฮะนั่นแปลว่านะตัวของแพลตฟอร์มอย่างตัวของ Facebook กับ ไอ จี ไม่อนุญาตให้คุณเนี่ยไล่ทักกลับไปหาลูกค้าทั้งทั้งที่การไล่กลับไปหาลูกค้าเนี่ยสามารถสร้างยอดขายซ้ำได้นะโดยที่คุณไม่ต้องเสียค่า ad แต่ว่าใน LINE โอ เอ ไม่ว่าคุณจะทักแชทไปเท่าไหร่คุณจะ broadcast กี่รอบก็ตามไม่มีกฎใดทั้งสิ้นนะครับถ้าคุณยัง broadcast แล้วลูกค้าสนใจแล้วไม่มากจนเกินไปจนลูกค้าเขารำคาญแล้วก็บล็อกคุณหนีไปนะฮะนอกจากนั้นนะครับตอนนี้มีปุ่ม LINE Call นะครับที่คุณสามารถส่งปุ่มจากตัว LINE โอ เอ เนี่ยไปหาลูกค้าได้เพื่อโทรปิดการขาย ซึ่งใครนะครับถ้าเคยใช้วิธีการโทรปิดการขายนะคุณจะรู้ว่ายอดบิลที่เกิดขึ้นต่อออเดอร์เนี่ยเฉลี่ยแล้วสูงกว่าการทักแชท สองถึงสาม เท่าขึ้นไปฮะประเด็นที่ สอง ซึ่งอันนี้คนรู้น้อยมากๆนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ได้ยิงตัวของ LINE Ad Platform ฮะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ LINE โอ เอ คุณรู้ไหมครับว่ากลุ่มเป้าหมายแทบจะทุกชนิดใน LINE Official Account เนี่ยสามารถส่งต่อให้คุณไปยิงใน แอล เอ พี ได้ พอคุณยิงใน LINE Ad Platform นะครับลูกค้าใน LINE Official Account ของคุณต่อให้ไม่เปิด R Broadcast คุณไม่เป็นไร เพราะเขาจะเห็นโฆษณาคุณในตัวของ Chat List เวลาเขาเลือกเพื่อนจะเห็นโฆษณาของคุณเด้งขึ้นมาด้านบน เวลาเขาเปิดไทม์ไลน์เขาจะเจอโฆษณาคุณนะเวลาเขาไปดูข่าว LINE Today เขาเจอโฆษณาคุณ ถ้าเขาไปดูรายการไปดูละครย้อนหลังใน LINE ที วี เขาจะเจอโฆษณาคุณนะแล้วก็ถ้าเขาเปิดแท็บสุดท้ายนะครับไปซื้อสติ๊กเกอร์ไปเติมเงินเข้าตัวของ Rabbit LINE Pay เขาก็จะเจอโฆษณาของคุณเช่นเดียวกัน ดังนั้นสรุปได้ว่าลูกค้าทุกคนที่เข้ามาใน LINE โอ เอ ไม่ว่าเขาจะบล็อกหรือไม่บล็อกก็ตามข้อมูลทุกชนิดในนั้นถูกส่งผ่านให้คุณสามารถยิง ad อ้อมไปหลอกหลอนเขาได้ใน แอล เอ พี ครับและข้อสุดท้ายเป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าช่องทางที่เก็บลูกค้าของคุณโดนแบนแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับประเด็นคือตัวของ LINE Official Account ถ้าคุณขายสินค้าปกติไม่ได้ผิดกฎหมาย เป็นการเก็บลูกค้าที่เสถียรที่สุดเพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น Fanpage หรือ Instagram มีโอกาสถูกปิดสูงมาก แล้วก็การปิดเนี่ยคุณไม่สามารถยื่นอุทธรณ์เลยได้เลย ถ้าคุณผิดถึงขั้นที่ปิดเพจหรือปิด Instagram ดังนั้นนะครับอย่าเก็บลูกค้าไว้ทำธุรกิจออนไลน์ได้ยาว ห้า ปี เจ็ด ปี สิบ ปีมันถึงได้นะครับถ้าคุณเก็บลูกค้าให้ถูกที่นะและนอกจากนั้นนะครับยังสร้างยอดขายซ้ำได้มหาศาลอีกด้วยฮะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ